Se quel guerrier io fossi, se il mio sogno si avverasse, un esercito di prodi da me guidato.
อ๋อสวัสดีนะหลานๆยินดีต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม ไทโกะไม่ใช่โอซุแล้วล่ะนะเพราะว่าไม่เห็นจะเล่นโอซุกันเลยเล่นแต่ไทโกะกันอย่างนี้เนี่ยนะ ก็ก่อนจะเริ่มเล่นเพลงเนี่ยวันนี้ลุงมาเล่นแทนเจ้าลูกหลานนาคเนี่ยที่เขามาไม่ได้วันนี้เขาไม่ว่างนะก็เดี๋ยวลุงจะมาเล่นเกมแทนเขาให้ดูแล้วกันนะวันนี้เดี๋ยวลุงจะสอนหลานๆเล่นเกมไทโกะลุงจะสอนว่ามันควรจะตียังไงลุงอะนะฝึกฝีมือมาตั้ง500 ปีที่แล้วเฮ้ยลุงอายุเยอะแล้วหลานๆต้องเข้าใจว่าลุงอาจจะเล่นแป๊กมั่งแต่อย่าว่าลุงเลยลุงแก่แล้ว แล้วเรื่องที่จะสำคัญจะบอกวันนี้ก็คือมีคนส่งคำถามมาหาว่า ลุงลืมมันลุงแก่แล้วเดี๋ยวนะอ๋อใช่ มีคนบอกว่าถ้าใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมโอซูก่อนนะให้ไปโหลดกันได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นด้านล่างนี่นะแล้วก็ไปโหลดมาเล่นกันแล้วในนั้นนะเว็บเนี้ยนะมีทุกอย่างที่หลานๆต้องการทั้งตัวเกมทั้งเพลงที่จะโหลดมาเล่นด้วยสำหรับคนที่สนใจจะเข้าไปเล่นกันในช่องแชทแล้วก็ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยเชื่อลุงและหลานๆจะได้สิ่งที่ต้องการ เอาล่ะแล้วพลาดกันมาเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้ลุงจะพาหลานๆไปรู้จักกับคนคนหนึ่งเขาชื่อว่าคุณ Erinnnnnn หลานๆรู้จักคุณ Erinnnnnn หรือเปล่าเดี๋ยวลุงจะพาไปรู้จักเขากันในเพลงที่ชื่อว่า Help Me Erinnnnnn ของวง Cool&Create เพลงนี้เขาเจ๋งจริงๆหลานๆไปฟังได้ลุงฟังตั้งแต่สมัยลุงยังอายุ20กว่าๆเอาแล้วนะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย มา Erinnnnnn คนคนนี้เขาชื่อว่า Erinnnnnn ดูภาพของเขาไว้เห็นไหมเห็นไหมลุงอะชอบเขามากเลยลุงอะนะชอบเขาที่สุดก็ตรงที่หน้าอกเขาใหญ่มโหฬารมากลุงอะนะสัญญากับป้าไว้ว่าลุงอะจะต้องมีโอกาสสักครั้งที่ได้ไปเยี่ยมคุณ Erinnnnnn และขอดูหน้าอกเขาแต่ป้าพอรู้ก็ตบลุงออกจากบ้านเลย Erinnnnnn Erinnnnnn เอาหลานๆร้องพร้อมกันเร็ว เอาร้อง Erinnnnnn Erinnnnnn ร้องพร้อมกันเร็วหลานๆ Erinnnnnn Erinnnnnn หลานหลานพร้อมกันติ Erinnnnnn Erinnnnnn ยกขึ้นมืออะยกมือขึ้นมาด้วย Erinnnnnn Erinnnnnn โอ้ยลุงแป๊กเลยเห็นไหม Erinnnnnn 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 ฮัสแกต Erinnnnnn เฮ้เฮ้โดชิยโฮทากาคูฟูริอากาเตอโนอูเดวตาชิโวโอฮิเมซามะอานาตาวะโอฮิเมซามะโมโวไฮยากุชิเตสุยคุสุเรอากานูดะอูเดวะอานาตาโวโยวซาอิน Erinnnnnn อานาตาเดวซาอิ Erinnnnnn เอรินคือไม่ใช่ลุงจำเนื้อท่อนนี้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรหลานๆไม่ต้องคิดมากลุงจะพยายามรื้อฟื้นความทรงจำอ๋อ Erinnnnnn เขาเป็นคนที่น่ารักมากเพราะเธอมีหน้าอกที่ใหญ่ ลุงก็เป็นผู้ชายที่ชอบหน้าอกมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องชอบผู้ชายทุกคนรู้กันดีว่าหน้าอกมันเจ๋งจริงๆแต่ลุงก็ไม่ได้หมายว่าหน้าอกจะใหญ่หรือเล็กนะลุงไม่แคร์แต่ขอให้มีหน้าอกก็โอเคมากลุงเป็นคนอย่างนี้แหละนะโอเคแล้วต้องจำไว้หน้าอกแหลมมาก Erinnnnnn Erinnnnnn ถูกคนก็อยากจะเล่นรับรักกับเธอ ลุงยังอยากให้เธอมาเหยียบให้กับลุงนั้นมีความสุข ลุงนั้นก็เป็นมาโซคิซิมเหมือนกับเลือดของลุงนั่นแหละนะ ใครไปเจอ Erinnnnnn เขาก็อยากจะให้เหยียบแล้วก็ Erinnnnnn นั้นช่วยทุกคนจริงๆเลยจริงๆนะทุกคนไปหา Erinnnnnn ได้เขาเป็นด็อกเตอร์ที่เก่งมาก Erinnnnnn Erinnnnnn มาช่วยกันสักทีสิ Erinnnnnn Erinnnnnn หลานๆทำตามลุงนะยกมือขึ้นยกมือขึ้น ตืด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 อ้าวเอ โดชิโยทากาคุฟุเรอากาเตอะโนอูเดวาตาชิโวโอฮิเมซามะอานาตาวานาโอฮิเมซามะ โมโวไฮยาคุชิเตซึโยคุฟุเรอารุกะอูเดวาอานาตาโวโยวซาอิน Erinnnnnn อานาตาเดโวซาอิ อ้าวลุงกำลังพูดภาษาญี่ปุ่นล้านล้านล้านรู้หรือเปล่าว่าลุงก็ลองเป็นภาษาญี่ปุ่นนะมันยอดเยี่ยมเพราะว่าลุงเก่งมากนานๆก็คงไปฝึกภาษาให้เก่ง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  Erinnnnnn Erinnnnnn ของพวกเราทุกๆคนก็ยังคงรักเธอเป็น Erinnnnnn เพราะว่า Erinnnnnn นั้นแหลมมากเพราะว่าเธอมีหน้าอกที่ไรยอ เป็นเพลงที่ประทับใจจริงๆเลย ทำไมลุงรู้สึกว่ามันเหมือนลุงได้กลับไป14อีกครั้งรู้สึกดีจริงๆเลยที่ว่าลุงได้รู้สึกว่าโอ้ประสบการณ์ในวัยที่ลุงยังเยาว์วัยเนาะเมื่อหลานโตขึ้นก็จะเข้าใจว่าหน้าอกมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าโลกเราไม่มีหน้าอกแล้วก็เป็นเรื่องที่แย่มากและลุงจะรู้สึกว่าลุงไม่ควรจะเกิดมาเป็นมนุษย์เลยนะ เอาละ หลานๆคงได้บทเรียนในวันนี้ไปเยอะมากพอลุงเองก็เริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวขอลุงพักหน่อยนะอ้าวนั่นเจ้าหลานนาคมาพอดีมาเล่นตรงนี้หน่อยลุงรู้สึกเหนื่อยมากเลยมานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้อ่ะนั่นนะอ่ะละดีมาก ลุงมาทำหอกอะไรตรงนี้ครับนี่มันโต๊ะของผมนี่ลุงมาตั้งการจะซื้อหอกหักเหวหาอะไรตรงนี้ โอ้ให้ตายสิ โอเคครับทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ Cast เกมเอ้ยไม่ใช่ผมลุงคงพูดไปแล้วใช่ไหมโอเควันนี้ผมก็พาทุกคนมาหลายกับการเล่นเกมไทโกะนะเพราะว่าผมจะไม่พูดว่า OSU แล้วเพราะแล้วว่าผมยังไม่เล่น OSU เลย แล้วก็ผมไปโหลดเพลงมาเยอะมากเลยแล้วก็นอกจากนี้ผมยังไม่ได้มีโอกาสไป ไปเล่นออนไลน์กับหลายๆคนนะก็ใครที่ตามกระแสกันอยู่ในแฟนเพจของผมก็คงจะเห็นกันนะฮะก็ใครที่สนใจก็เข้าไปกดไลค์แฟนเพจผมได้นะตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยแล้วก็นะสำหรับคนที่มีโอกาสได้กับผมก็ผมคงจะ on นะเพราะว่าผม on ช่วงบ่ายๆแหละเพราะว่าช่วงนี้ผมพอจะเล่นเน็ตได้นิดหน่อยนะฮะก็ใครที่เห็นผมเข้าไปตั้งชื่อห้องแปลกๆอย่างชื่อห้องว่า ห้องนี้ไม่มีปลาวาฬสีน้ำเงินอาศัยอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นห้องที่ชื่อแปลกๆอย่างชื่อว่า สมัยก่อนมนุษย์ใช้ก้อนหินในการล่าสัตว์หรือห้องที่มีชื่อว่าอัมพวาเลี้ยวซ้ายข้างหน้า500 เมตรเนี่ยคือห้องที่ผมตั้งนะฮะใครเข้าไปดูได้อาจจะเจอผมนะครับก็ตามนี้แหละเอาละ เราเล่นเพลง Erinnnnnn กันไปใช่ไหมนะลุงอ๋อใช่หลานเพลงนี้ remind ลุงถึงเรื่องสมัยก่อนมากครับเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับลุง อ๋อใช่ ลุงรู้สึกประทับใจใช่มันทำให้ลุงรู้สึกถึงหน้าอกที่เยี่ยมมาก ครับโอเคช่างหัวลุงแม่งมันโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเพลงที่ผมโหลดมาซะเยอะเชียว ผมคิดก่อนว่าจะเล่นเพลงอะไรดีอ๋อใช่ เพลงที่ผมอยากจะเล่น <coughs> คือเพลงนี้ Irony เพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงจากอนิเมะเรื่อง 俺の妹がこんなに可愛いわけがないนั่นคือเพลงของหรือเรื่องน้องสาวไม่น่ารักเอาซะเลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดราม่านะพอสมควรแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่ใครเคยดูก็จะหลั่นล้ากับความซึนๆของเธอนะฮะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปหลั่นล้ากับเพลงนี้กันเลยดีกว่า俺の妹がこんなに可愛いわけがないของ Irony Version TV Side นะครับเราไปเล่นกันเลยดีกว่าขอ peaceful กันถ้าเกิดเป็น hard ผมต้องตายหายแน่ๆเลยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ Giraffe Go to Africa เธอคือน้องสาวโมเอที่ชอบเล่นเกมเราก็เล่นกับเธอเพราะว่าฉันเป็นพี่ชายเราจะเล่นแต่เกมลันลาที่เธอเอามาให้ฉันลองมันก็เป็นเกมโปลันลา เฮ้ยผมผ่านด้วยล่ะโอ้ลันลาจริงเลย finale เราคือพี่ชายเราต้องตามใจของเธอทุกอย่างเมื่อเธอต้องการถ้าว่าเธอชวนเล่นเรามาเล่นเกมลันลาเพราะเธอเอาเกมโปมาให้เราได้ลองสักครั้งก็แสนติดใจทุกวันเราก็คงอยากจะเล่นอีกก็ไปขอเธอเล่นมาอีกเพื่อความงามเราก็เล่นเพื่อความเป็นชาย ก็ผู้ชายทุกคนต้องมีโอกาสที่จะได้ลิ้มลองความมันของเกมโปเพราะว่ามันสุดยอดลันลาเมื่อทุนตาเก็บ SCG มาแล้วก็ลันลากันเพราะว่าผู้ชายทุกคนนั้นชอบเล่นเกมโปมันลันลาสนุกสนานเฮฮาและเลิศเลอเรามีน้องสาวที่ชอบเล่นเป็นเดิมพันแล้วก็ลันลากันเพราะว่าฉันมีเกมเล่นฟรี ถ้าผมมีน้องสาวแบบนี้แล้วก็นะชีวิตผมคงโคตรอาภัพเลยไม่สิผมคงมีเกมเล่นฟรีนะ <laughs> โอเคนี่ทำอะไรพลาดเนี่ย ให้ตายสิโอ้แม่เจ้า นี่เป็นเรื่องที่แย่มากเลย คิดยังไงบ้างครับลุง สำหรับลุงแล้วนะลุงคิดว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยจริงๆลุงภูมิใจมากที่ลุงเลี้ยงหลานมาได้อย่างนี้โอ้โหลุงประทับใจจริงๆนะ ไว้คราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวลุงจะจัดชุดเด็ดมาให้หลานได้ลิ้มลองลุงมีเป็นกับอักเลยหลานต้องได้ลองสักครั้งแล้วจะรู้ว่ามันเจ๋งจริงมันละล้ามากสาวๆที่อยู่ในเกมเดียวกันนะครับลุงใจเย็นๆฮะลุงควบคุมสติอารมณ์เดี๋ยวลุงเป็นความดันโลหิตตายครับใจเย็นๆครับโอเคโอเคสัญญาได้ไหมจ๊ะว่าจะไม่ลันลากันแบบนี้อีก นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกับการ Cast เกม ไทโกะ <laughs> ฉันจะไม่พูด OSU แล้วกับเกมไทโกะครับผมกับผม Nak นะครับแล้วก็ลุงนะก็ไว้มีโอกาสครั้งหน้าไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมเย้ ก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากับลุงนะเดี๋ยวลุงจะชวนเล่นเพลงมันๆอีก เอ๊ะทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่หรอครับเอ๊ะผมขอเล่นด้วยคนสิผมชื่อว่าน้อง Nak นะสรุปแล้วครอบครัวผมมีกี่คนวะเนี่ยไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาลองเล่นเพลง Erinnnnnn ในเวอร์ชันของลุงดูนะ หลานก็ตั้งใจดูกันให้ดีนะนั้นหลานแล้วลุงจะเล่นให้ดูว่า Erinnnnnn เขาเป็นใคร Erinnnnnn เนี่ยลุงรู้จักเขาดีเขาเป็นผู้หญิงที่มีหน้าอกใหญ่มากลุงก็ชอบตรงนี้ของเขาที่สุดเลยลุงก็ชอบมากเอาไปใจสกีนะ Erinnnnnn Erinnnnnn ลุงบอกว่า Erinnnnnn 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 ดีมากหลานทำตามลุงนะ Erinnnnnn Erinnnnnn พูดตามลุงพูดตามลุง Erinnnnnn Erinnnnnn หลานทำตามสิหลานทำตามยกมือขึ้น Erinnnnnn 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 นะบอกว่างี้นะฮะเฮ้ Erinnnnnn Erinnnnnn ลุงทำตามนะลุงทำตาม Erinnnnnn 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 ทาสเกตา Erinnnnnn เฮเฮโดชิยโอกากะคูคุริอากาเทอะโนอูเดวตาชิโอโอฮิเมซามะวะกะซามะนะโอฮิเมซามะもうはいやくしペスよくすがたたてなうではあなたをよわさいんえりんあなたでごさいえりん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 ねさくびびびซีดูซีดิยาก็ขอร้องก็สิได้สามือในเตอีโคลุงพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยลุงเก่งไหมหลานลุงร้องเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วเก่งมากเลยนะท่านหลานเราจะลองเพลงกันแบบนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นกันเย้ Erinnnnnn Erinnnnnn ทาสเกตา Erinnnnnn Erinnnnnn ช่วยฉันทีนะ Erinnnnnn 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 ทาสเกตา Erinnnnnn มูริงกา Erinnnnnn Erinnnnnn อุซาเกตาเคเตอุซาเกตานานา ลุงร้องภาษาญี่ปุ่นอยู่อย่างนี้ทุกคนก็ช่วยเชียร์ลุงกันหน่อยนะ ลุงชอบ Erinnnnnn ที่เธอมีหน้าอกกันแสนใจยักษ์มโหฬารลุงก็ชอบมากจริงนั่งมีลันลาขอมา Erinnnnnn กลับบ้านหน่อยนะ Erinnnnnn Erinnnnnn ทาสเกตา Erinnnnnn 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 ทาสเกตา Erinnnnnn นารากุชิเต ああどうしようたかふふりかたてたの腕あなたはお姫様あなたはお姫様もう早くして強くすでかくてか腕はあなたをようサイン Erinnnnnn あなたへのサインああほどじらちょはかくふりかかてあな腕ララララお姫様あなたはおすへやまあ早くして強くすげたかるか腕はあなたをようサイン Erinnnnnn あなたでもサインヤッホー เห็นไหมลุงก็ทำได้หลานๆก็ลองไปฝึกเล่นกันดูนะ ลุงอะนะรู้จักคุณ Erinnnnnn เขาดีบอกแล้วว่าลุงชอบเขาตรงที่หน้าอกเขาใหญ่มโหฬารอลังการงานสร้างมากหลานๆลองไปดูได้นะตามที่ปาภัยอะนะหลานๆไปดูกันได้นะโอเคเยี่ยมมาก